กิ้วกิ้วกราบกราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้จะมารีวิวดิ ยำผักกาดดองนะ เมนูทานกับข้าวต้มกุ้ยนะฮะนี่ฮะยำผักกาดดองนะฮะ ทานกับข้าวต้มนะฮะแล้วก็มีกุ้ยมาติดตามนะฮะ เขาจึงเรียกข้าวต้มกุ้ย นะ นี่นะฮะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานฮะ มาทานกันเลยครับเดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะ เพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ นี่นะฮะ ยำผักกาดดอง ทานกับข้าวต้มร้อนๆข้าวต้มกุ้ยนะฮะ นี่นะฮะทานกับข้าวต้มกุ้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะฮะ ส่วนกุ้ยเดี๋ยวมาทีหลัง กุ้ยจะตามมา เมนูอร่อยๆน่ารับประทานฮะ ยำผักกาดดอง กินแล้วจะอร่อยมากๆเลยนะนี่นะฮะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลย นี่นะ ดูอร่อยๆครับ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้ว นี่นะฮะ ยำผักกาดดอง เราจะใช้เป็นผักกาดดองนี่นะฮะ เอามายำนะเป็นผักกาดดองกระป๋อง ใส่มะเขือเทศ ด้วยนะ
ยัง
ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิป ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆ อย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับนี้ สวัสดีนะครับ ไปละ ปี๊บ